สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวางนะคะคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะสำหรับเนื้อคู่อยู่ไหนสำหรับคนโสดนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะแล้วก็คนที่ติดต่อเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับกวางด้วยนะ กวางจับไพ่ขึ้นมานะสถานการณ์ให้กับธาตุดิน10ใบแล้วก็จับไพ่ถามว่าเนื้อคู่ของคุณอะอยู่ไหนตอนนี้นะคะขึ้นมาอีก5ใบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ มังกรพฤษภกันนะคะลืมพูดราศีก็คือชาวราศีธาตุดินนะ ธาตุดินเป็นอะไรอะธาตุดินซาดิสอะ ชอบความเจ็บปวดชอบความร้าวรานอะไรประมาณนี้ The Devil เข้ามาค่ะมีแต่ไพ่ในเรื่องของ ความรู้สึกความปรารถนาแรงราคะเยอะนะช่วงนี้ในตัวเราคนโสดนะคะ ถามว่าเหงาไหมไม่ได้เหงาเหมือนกันนะแต่ไม่รู้เป็นอะไรชอบความเจ็บปวดประมาณนั้น เฮ้ยธาตุดินบางคนนะคะอาจจะโสดแบบ โสดยาวมานานอะนะจนแบบรู้สึกว่ามันต้องหาอะไรทำนะคะหรือหาความต้องการอะไรบางอย่างที่มันสามารถปรับสมดุลในความรู้สึกของตัวเองได้เนาะคนเรา เกิดมานะทุกคนก็มีธรรมชาตินะ แบบเนี้ยทุกคนแหละ แต่ว่าสำหรับธาตุดินนะช่วงนี้ความต้องการค่อนข้างเยอะนะเรา The Devil เข้ามาเด็กถือไม้เท้าเข้ามาแถมมี8ไม้เท้าเข้ามาอีก แล้วก็มีไพ่3ดาบเข้ามา3ดาบใบเนี้ย ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องแบบว่าไปเป็นรักซ้อนหรืออะไรประมาณนี้นะเพราะว่า The Devil ค่ะกวางดูไพ่กลางนะคุณอาจจะคนโสดนะเนาะอาจจะมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมานะอาจจะออกไปหาอะไรบางอย่างนะที่มันอาจจะสามารถทำให้เรานั้นฮิลตัวเองได้การออกไป ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเป็นเรื่องเซ็กอย่างเดียวก็ได้อาจจะหมายถึงว่าคุณไปออกกำลังกายอะ แบบสตรองอะนะทำให้คุณนั้นนะรู้สึกว่า มันดีขึ้นนะหรือบางคนนะอาจจะคิดมากนะคะแบบว่า control ความรู้สึกไม่ได้ก็อาจจะออกกำลังกายหนักๆนะคะสามดาบก็เข้ามาเนี่ยกวางมองถึงเรื่องของความเจ็บปวดในที่นี้หมายถึงการเจ็บปวดทางกายค่ะทางกายอาจจะหมายถึงว่าออกกำลังกายเยอะนะอาจจะบาดเจ็บที่กล้ามเนื้ออะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าช่วงนี้คุณจะมีอาการเป็นแบบนี้นะ โอเคนะคะรักษาไหวไหมสำหรับธาตุดิน ทีนี้ มันมีไพ่ The Empress เข้ามานะแล้วก็มีไพ่ The Hermit เข้ามา แต่คนรอบๆตัวมันจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงคุณมีความรู้สึกยังไง คุณสามารถ control นะคะ ไม่แสดงความรู้สึกของคุณให้คนเหล่านั้นได้รับรู้แม้แต่คนที่สนิทกับคุณจริงๆอ่ะก็ไม่สามารถรู้ได้ค่ะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ภายนอกก็คือดูแบบไม่มีอะไรอยู่ในใจนะดูเหมือนไม่เหงาดูเหมือนว่า ชีวิตดีด้าดีนะคะการงานการเงินก็ดู happy อยู่คนเดียวเหมือนจะสบายใจ แต่สุดท้ายแล้ว The Hermit นะคะ ความรู้สึกของคุณมันโกหกตัวคุณไม่ได้อะว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตนะคุณอาจจะแบบอยู่กับ ตรงเนี้ยสิ่งอยู่กับตัวเองมานานแล้วว่าจนอยากมีใครสักคนเข้ามาบ้างอะสำหรับคุณนะคะ มีไพ่10ถ้วยเข้ามาแล้ว เห็นไหม10ถ้วยหมายถึงความสุขแบบเป็นชีวิตคู่อะค่ะ หรือว่าความสุขแบบเป็นครอบครัวแต่ในเมื่อ วันนี้ธาตุดินนะคุณอาจจะยังหาใครไม่เจอนะคะ คุณก็หาความสุขในแบบที่ตัวเองต้องการอะเข้าใจไหมเพื่อที่จะ ให้ความเหงาของคุณในแต่ละวันนะคะ ในแต่ละคืนมันหายไป มันก็เป็นธรรมดา10ถ้วย ก็คือคุณก็สามารถจัดการตัวเองได้โอเคนะคะ มีไพ่ The World เข้ามานะคะ ความสัมพันธ์นะสำหรับธาตุดิน ต่อให้มีใครเข้ามาก็ตามมันจะเข้ามาในระยะแบบเวลาสั้นๆน่ะ เพราะคุณรู้ค่ะว่าเขาเหล่านั้นอาจจะยังไม่ใช่ The World คุณอาจจะ มีคนเก่ากลับเข้ามาบ้าง คนเก่าในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเก่าค่ะ เป็นใครก็ได้ค่ะ ที่เคยมีความสัมพันธ์กับคุณนะ หรือว่ามีการพูดคุยกันเนี่ยวนกลับมา แล้วก็วนออกไปนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปเจอคนใหม่ก็ได้ค่ะ คนแปลกหน้าที่เราเพิ่งจะทำความรู้จักกัน แล้วก็มีการพูดคุยกัน ประมาณนี้สำหรับธาตุดิน เพราะว่ามีไพ่7เหรียญเข้ามาด้วย7เหรียญหมายถึง ในเรื่องของคำพูด เนาะ แต่ หรืออาจจะหมายถึงตัวเลือกที่คุณดูแบบ ใช้ความใจเย็นในการพิจารณา โอเค ถึงแม้จะมีใครสักคนทำให้คุณรู้สึกประทับใจที่สุด ในระยะเวลาอันสั้น แต่คุณก็ธาตุดินนะ คุณอาจจะยังไม่ได้มองนะ ในความประทับใจในสิ่งนั้นน่ะ ว่ามันจะต้องเป็นความรัก คุณรู้สึกว่ามันต้องมากกว่านี้ในตำแหน่งของไพ่7เหรียญนะ จาก ความรู้สึกนะที่สัมผัสกันทางกายแล้วนะคะ คุณอาจจะมองลึกเข้าไปถึงภายใต้จิตใจด้วยอะสำหรับธาตุดินนะคะ ฉะนั้นนะคะมันเหมือนว่า ถึงแม้ว่าใครจะเข้ามานะคะ พยายามทำให้คุณประทับใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะพูดแบบนี้ดีกว่านะคุณก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันตาตึงใจขนาดนั้นนะอาจจะต้องการมากกว่านี้ อาจจะต้องการนะคะคู่ชีวิตจริงๆนะถ้าเข้ามาเพียงเพื่อทำให้ความรู้สึกแบบ บั่นทอน ได้คลายบางสิ่งบางอย่างไปได้ในแต่ละวันน่ะนะแต่คุณจะรู้เลยค่ะว่าคนคนนั้นน่ะนะเราจะสานสัมพันธ์ต่อไป แต่ถ้าคุณรู้สึกคุณพอใจพึงพอใจนะในการพูดคุยกันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะถ้าคุณรู้สึกอยากสานต่อคุณก็สานต่อนะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่คุณก็ไม่อันนี้คือธาตุดินนะคะโอเคนะ <sighs> ก็คือธาตุดินไพ่ขึ้นมาหนักนะเราอะก็พยายามที่จะอ่านให้มันซอฟที่สุดนะโอเคค่ะเดี๋ยวจะขอขยายไพ่ให้คุณหน่อย The Devil The Devil นะคะเป็นเรื่องของนั่นแหละ นะคนคนหนึ่งนะคะที่มีอารมณ์ร้อนแรงในช่วงนี้ แต่กวางจะขอไพ่ขยายค่ะขอเป็นไพ่ขยายThe Hermit เลยแล้วกันอยากรู้ The Hermit มาบอกอะไรในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณนั้นโสด คุณอาจจะกำลังเรียนรู้อะไรบางอย่างโดยที่ไม่มีเวลาไปหาในเรื่องของความรักนะคะหรือว่าในเรื่องของแฟนก็ได้ แต่วันนี้คุณได้ปลดปล่อยนะคะในเป้าหมายของคุณอย่างเช่นงานมันสำเร็จแล้วอ่ะคุณก็เริ่มมองเรื่องของชีวิตคู่แบบจริงจังแล้วล่ะ The Hermit มาบอกอะไรคะ เกี่ยวกับธาตุดิน มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามา โอเคค่ะ คุณรู้สึกว่าเนี่ยคุณต้องการ option เสริมในชีวิต ไม่เราจะอยู่แบบทำให้ความรู้สึกเราลำบากแร้นแค้นไม่ได้มันจะอยู่แบบทำให้ความรู้สึกลำบากไปทำไมอะมันก็ต้องหา option ในชีวิตของคุณน่ะนะคะมันไม่ใช่ความรักมันก็ต้องเป็นทางใดทางหนึ่งอะนะที่ทำให้เรานั้นสามารถระบายความรู้สึกไปได้ขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่สามไม้เท้า แต่มันก็ไม่ได้แปลว่านะคะคุณ มันไม่ได้แปลว่าคุณแบบ จะเจ้าชู้ อะไรไปซะหมดทุกอย่างเห็นใครเข้ามาก็อยากจะเจ้าชู้ไปหมดทุกอย่างมันไม่ใช่แบบนั้นมันเหมือนว่าคุณก็ตามหาความรักหรือคุณก็มองหาใครสักคนเหมือนกัน สำหรับคุณนะ แล้วตอนนี้คุณก็อาจจะออกมาจากความรู้สึกที่มันแบบโดดเดี่ยวเนาะ The Hermit เข้ามาเนี่ยแล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามากำลังหา option เสริมให้กับตัวเองคือไม่ทำให้ตัวเองน่าเบื่อเข้าใจไหมทำให้ตัวคุณนั้นมีเสน่ห์นะออกไปเจอใครออกไปเจอสังคมไปเจอคนรู้จักใหม่ๆนะก็มีใครหลายๆคนที่วิ่งเข้ามารู้จักคุณแต่คุณก็ไม่ได้ต้องการคนมากมายนะคะเพื่อที่จะมองในเรื่องความสุขตรงนั้นอย่างเดียวแต่เรามองหาเรื่องของคู่ชีวิตด้วยสามไม้เท้าเข้ามานะ โอเคนะคะ ธาตุดิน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  ขอไพ่สามดาบ สามดาบมาบอกอะไรคะสำหรับธาตุดิน สามดาบมาบอกความเจ็บปวด ความเจ็บปวดภายในใจของคุณคงไม่มีแล้วล่ะตอนนี้ แต่สามดาบเนี้ยมาบอกอะไรดีกว่าเอาแบบทั่วไปเนาะ ขอไพ่ขยายสามดาบให้ธาตุดินค่ะมีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามารู้สึกสับสนกับตัวเองมากความรู้สึกมันตีกัน มันมีอะไรบางอย่างที่ขัดแย้งในตัวเองอะสำหรับธาตุดินนะ มันอาจจะมีเรื่องของความลุ่มหลงเข้ามาเกี่ยวเนาะ ในขณะเดียวกันที่มันมีความลุ่มหลงเข้ามาคุณอาจจะกำลังสับสนกับใครบางคนด้วยว่าเฮ้ยความรู้สึกแบบนี้มันเป็นความหลงหรือความรักกันแน่ ห้าไม้เท้าเข้ามานะคะอย่าสับสนนะธาตุดินขออีกใบหนึ่งค่ะ มีไพ่ The Star เข้ามาแต่คุณก็ปล่อยมันไปได้เนาะ ปล่อยให้ความรู้สึกนี้มันหายไปได้ ไม่รู้อะ มันถ้ามันมี ความรู้สึกสองอย่างมาในเวลาเดียวกันประมาณว่ารักก็ต้องการแล้วอยู่ๆมันบังเอิญมันมีใครสักคนเข้ามาแล้วมาทำให้เรารู้สึกประทับใจอะเนี่ยมันทำให้เราไม่รู้อะค่ะว่าตกลงแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจเราอะมันคือความรักหรือความลุ่มหลงกันแน่ The Star แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจอะไรเลยนะธาตุดิน คุณปล่อยไปทุกอย่างเลยค่ะมันเหมือนแบบคุณตัดใจหรือปล่อยวางไปเลยอะทั้งที่กับใครสักคนคนคนนั้นน่ะคุณอาจจะรักเขาจริงๆก็ได้ The Star เข้ามานะ หรือคุณกำลังอาจจะเสียดายใครสักคนนึงอยู่ก็ได้ในเวลานี้นะ โอเคนะคะ <laughs> ธาตุดินธาตุดินธาตุดินโอเคค่ะมาดูไพ่ขยาย10เหรียญให้ธาตุดินค่ะ เอ้ย10ถ้วยโทษที10ถ้วยนะคะในเรื่องของความเป็นคู่คุณรู้สึกยังไงคะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ คนโสดนะ10ถ้วย มันมีไพ่6ดาบเข้ามา ความสุขในชีวิตคู่เหรอ6ดาบเนาะคุณก็ต้องการคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณน่ะมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านก็แค่นี้ค่ะไม่มีอะไร6ดาบมันเข้ามาเห็นปะมาพูดถึงจะมีใครสักคนไหมที่ลงเรือลำเดียวไปกับเรานะคะไม่ว่า จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะที่ ทำให้ชีวิตคู่มันมีความ balance อะจะมีใครสักคนเข้ามาไหมเนี่ย6ดาบเนี่ยคุณต้องการ ให้ใครสักคนหนึ่งนะมากอดคุณนะคะต้องการความอบอุ่นอะพูดง่ายๆ เคยพูดไปแล้วเนาะคนเราถึงแม้ว่าจะโสดนะมันก็ไม่มีใครแบบ สตรองจนขนาดแบบมีเรื่องเข้ามาแล้วแบบนั่งร้องไห้คนเดียวได้ไปซะทุกเรื่องมันก็ไม่มีนะทุกคนอาจจะต้องการชีวิตคู่นะคะเนี่ย สิ่งนี้แหละที่คุณตามหาแล้วคุณยังไม่เจอ ขออีกใบค่ะ สำหรับคุณมีไพ่ The Tower เข้ามา ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณต้องการแบบนี้ เพราะว่ามันอาจจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งนะที่คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์แล้วคุณไปคนเดียวอ่ะคุณไม่ได้มีใครข้างๆนะคะมาร่วมเดินทางไปกับคุณอ่ะแล้วเรื่องของการมีชีวิตคู่หรือครอบครัวเนี่ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องการมันแล้วต้องเปลี่ยนแปลงมันคุณอาจจะ มองในมุมกลับแล้วก็ได้สำหรับธาตุดินนะบางคนอาจจะโสดเพราะว่าอยากใช้ชีวิตให้คุ้มประมาณนั้นเนี่ยอยาก <laughs> บางคนอาจจะอยากล่าแต้มไม่คุ้มนะแต่วันนี้มันคุ้มแล้วนะสำหรับคุณเนี่ย Tower มาแล้วคุณเริ่มคิดในเรื่องของการมีคู่แล้วล่ะ โอเคค่ะมาดูกันค่ะเนื้อคู่ของคุณคนนั้น ในตำแหน่งของไพ่ The World ค่ะ คุณก็จะวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆอ่ะ บางทีก็คนไปทำความรู้จักกับคนใหม่คนใหม่ก็กลายเป็นคนเก่าได้ไงอาจจะเป็นใครก็ได้แล้วก็วนไปวนมาอยู่แบบนี้ค่ะ The World มาบอกอะไรคะกับธาตุดิน เนื้อคู่ของคุณค่ะ The World เดินเป็นวงกลมเลยเดินเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ The World ค่ะ มีไพ่ The Death จะรู้ไหมเนี่ยว่าใครจะบอกว่าเป็นคู่ต่างชาติอีกแล้วเหรอ Death เข้ามาความหมายไพ่ยิปซีมันแปลว่าอย่างนั้นนะเพราะ The World อะค่ะมันก็หมายถึงการเดินทางรอบโลกนะหรือว่าคนที่ อาจจะอยู่ไกลออกไปสุดขอบจักรวาลนะคะที่เดินเท่าไหร่มันก็เดินกันเป็นวงกลมอะ มันคือไม่เดินสวนทางกันเลยหรือไงคือเดินตามเข็มนาฬิกาแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่จะเจอกันนะนอกจากคนนึงจะเดินไวกว่าอีกคนนึงเข้าใจใช่ไหม The Death ไพ่บอกก็คงยังตอบไม่ได้นะว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนเพราะตอนนี้ยังมองไม่เห็นนะคะขออีกใบค่ะ มีไพ่ก้าวไม้เท้าเข้ามาเหนื่อยเหนื่อยแล้วนะเนื้อคู่ของคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยในการตามหาเนื้อคู่อย่างคุณเหมือนกัน โอเคนะคะวนไปวนมา ขอไพ่ความรู้สึกให้กับธาตุดินเป็นไพ่7เหรียญค่ะมาดูกันค่ะ7เหรียญมาบอกอะไร อาจจะ พูดคุยนะคะมีการพูดคุยใช่ไหม7เหรียญพูดคุยกับใครคนโสด มี2ดาบเข้ามานะคะ อาจจะห่างหายไปจากการพูดคุยกับใครสักคนแล้วล่ะหรือว่าตอนนี้คุณไม่ได้พูดคุยกับใครเลยก็ได้นะคะอาจจะอยู่กับตัวเองนะคะหรือว่า นำพาตัวเองนะคะไปเจอคนใหม่ๆบ้างก็แล้วแต่ มีไพ่หนึ่งถ้วยเข้ามาเห็นปะคุณนำพาตัวเองค่ะไปเจอในสังคมใหม่ๆหรือได้รู้จักกับคนใหม่ๆวนเวียนกับคนเก่าๆอ่ะคุณมองว่า ถ้าไม่ใช่แล้วไม่อยากเสียเวลาโอเคนะ มาดูกัน เนื้อคู่ตามสถานที่ที่คุณจะไปเจอมีไหม มีไพ่7ดาบเข้ามา7ดาบ Tower เข้ามา ไพ่ไม่ได้พูดในเรื่องของลักษณะ เนื้อคู่เข้ามานะว่าคือใคร แต่ไพ่อาจจะพูดในเรื่องของสถานการณ์ที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ ว่าสุดท้ายแล้วไอ้คนที่เข้ามาหาคุณก็หวังอะไรบางอย่างจากคุณนั่นแหละ Tower 7ดาบนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกแบบเดียวกับคุณน่ะที่คุณรู้สึกอะ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของการพัฒนาไปเป็นแบบ ในลักษณะของความรักเพราะว่าตอนนี้จะเป็นในลักษณะคนเข้ามานะแล้วต้องการเนี่ย Tower คือแบบ บุ๊บ บุ๊บ ระบายอะไรบางอย่างออกไปเนี่ย7ดาบคือการซ่อนความรู้สึกไว้ข้างในนะคะ9ไม้เท้าเข้ามา คุณอาจจะเจอคนคนนี้ในที่ทำงานนะคะไม่แน่อาจจะเป็นใครสักคนที่เป็นหัวหน้างานคุณหรือทำงานร่วมกันกับคุณหรือคุณมีธุรกิจอะไรร่วมกันกับคนคนนี้ก็ได้แต่ถ้าถามว่าเป็นคู่กันไหม ก็อาจจะดีนะคะถ้า เป็นคู่ในลักษณะการทำงานหรือการลงทุนน่ะจะดี แบบนี้จะดี เข้าใจใช่ไหมนะแต่ถามว่าเราจะเป็นแบบพัฒนานะคะไปเป็นถึงคนรักกันได้ไหมก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้มันรักกันสิสร้าง อะไรสักอย่างให้มันขึ้นมามากกว่าในเรื่องของผลประโยชน์สินะคะนั่นแหละมันถึงจะเป็นความรักได้แต่ถ้าเรามองกันในเรื่องของผลประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์ทางกายหรือว่าผลประโยชน์ในเรื่องของ สิ่งของ หรือเรื่องของเงินหรือเรื่องของธุรกิจเราก็จะได้แค่ผลประโยชน์ตรงนั้นน่ะเข้าใจไหมตอบแทนกลับมานะคะ มองไม่เห็นค่ะในเรื่องของคู่คุณอยู่ไหนแต่จะขอไพ่ขยายอะค่ะให้หน่อยเนาะ ขอไพ่ขยายในลักษณะคนที่คุณจะเจอ ขอเป็นไพ่9เหรียญเลยอะมาดูกัน9เหรียญมาบอกอะไรคนคนนี้นะคะที่คุณจะไปเจอคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ฐานะดีแบบคุณอะ นะทำงานเก่งแบบคุณอีโก้เดียวแบบคุณเลย9เหรียญอาจจะเลือกยากแบบคุณด้วยนะคะประมาณว่าเหมือนกับที่คุณเป็นทุกอย่างธาตุดิน บางทีอะไรที่เหมือนกันมันก็เข้ากันไม่ได้นะจิ๊กซอว์ที่เหมือนกันนะมันก็ยังต่อกันไม่ติดเลยนะโอเคนะ9เหรียญมาบอกอะไรให้กับคนคนนี้หมายถึงเขามีตัวเลือกด้วยนะ9เหรียญค่ะ มีไพ่ The Chariot เข้ามาโอเค แล้วก็มีไพ่ The Fool เข้ามา คนนี้เขาออกแนวลักษณะล่าแต้มเหมือนกัน เขาอาจจะเพิ่งเคยมีประสบการณ์หรือมีบทบาทในเรื่องของการล่าแต้มในขณะที่ธาตุดินคุณผ่านตรงนั้นมาแล้วค่ะ แต่เขาอาจจะกำลังเพิ่งพบ กับความตื่นเต้นนี้อยู่ก็ได้ The Fool The Chariot 9เหรียญเนี่ยเห็นไหม โอเคนะคะ มันก็อยู่ที่คุณอะธาตุดินว่าถ้าคุณเจอคนลักษณะแบบเนี้ย คุณจะเข้าแบบไปสานต่อด้วย เข้าไป แบบ เล่นแบบเอ้ยพนันกันไหมอะไรแบบเนี้ยด้วย หรือว่าคุณจะถอยห่างออกมา เพราะว่าถ้าคุณอยากจะเจอใครสักคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณ มันก็ถึงเวลาที่คุณจะถอยห่างจากคนพวกนี้หรือเปล่า เก็ตนะสำหรับธาตุดินนะคะ โอเคค่ะกวางจะขอให้แนะนำให้ธาตุดินหน่อยธาตุดิน อาการไม่ค่อยดี โอเคค่ะ ธาตุดินธาตุดิน ควรทำยังไงคะธาตุดิน มีไพ่ The Strength เข้ามาหักห้ามใจตัวเองให้เป็นก่อน นะ บางทีอะ คนเราก็ต้องรู้จักอยู่ในกรอบเหมือนกันนะ บางคนอาจจะใช้ชีวิตนอกกรอบมาเยอะเหมือนตอนที่เราเป็นวัยรุ่นไงธาตุดินลองคิดดิ เวลาที่แบบ พ่อกับแม่บอกให้เราทำนู่นทำเนี่ยเราจะฉีกกรอบนะออกมาจากนอกกรอบหมดเลย แต่เมื่อวันหนึ่งที่เราโตขึ้นอ่ะ เราจะรู้ว่าการที่เรามีวินัยหรือหักห้ามใจอะไรบางอย่างเนี่ย The Strength เนี่ย มันก็จะนำพาทำให้เราไปเจออีกอย่างนึงอะไปเจอชีวิตอีกแบบนึงอะใช้ชีวิตนอกกรอบพอแล้วค่ะสำหรับธาตุดินนะโอเคค่ะ ไพ่แนะนำต่อไปมีไพ่ The Hangman คุณก็คงต้องอดทนอะ คือต้องยุบหนอพองหนอค่ะในการหักห้ามใจตัวเองให้มากๆ บางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่ามันไม่ใช่แล้วอะสำหรับในชีวิตเราอะที่เราจะต้องการมันเราก็ต้องหาจุดยืนให้ของตัวเองให้ได้ก่อนว่าวันนี้คุณถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือยัง เข้าใจใช่ไหม มีไพ่ The Star เข้ามาเห็นไหมไพ่ก็บอกว่า คุณกำลังเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของการปล่อยวางนะคะ หรือว่าความอดทนนะคะ เพื่อที่จะรอคอยใครสักคนเข้ามา คุณก็ต้องอดทนนะคะ ถ้าเราอยากได้คู่ชีวิตดีนะคะ เราก็ เขาเรียกว่าอะไรควรที่จะ ห้ามใจบางอย่างนะคะ แล้วก็หลีกหนีนะ จากเขาเรียกว่าอะไรอะ จากสิ่งที่เราเคยทำมาก่อนนะคะ ให้มันอยู่ในจุดที่ว่าเราสามารถ balance ตัวเองได้โอเคมีไพ่ อัศวินถ้วยเข้ามาถึงเวลาที่คุณควรจะใจเย็นและรอคอย ไม่มีอะไรค่ะ มีคำว่าอดทนรอคอยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าคุณยังย้อนกลับไปนะคะ นอกกรอบอีกชิวๆอย่างเงี้ย คุณพาตัวเองนะคะทำให้ตัวเองแค่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะละลายความรู้สึกไปวันๆอะเราก็จะไปเจอแต่คนแบบนั้นน่ะ แล้วเราจะเจอคนจริงจังยังไงอะหกถ้วยเข้ามาเดี๋ยวความรักดีๆก็เข้ามา แต่คุณต้องรอนะ รอให้เป็นแล้วสิ่งที่ควรทำคืออดทนแล้วก็หักห้ามใจให้เป็นแค่นั้นเอง โอเคนะ สำหรับธาตุดินนะ ขอบคุณมากๆนะที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ